ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็เกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับก็เรียกว่าตอนนี้เขมรเริ่มแนวแตกแต่ก็ยังประจันหน้ากับไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการนั้นกองทัพไทยเราครับสามารถรุกคุมพื้นที่ช่องระยีรวมไปถึงช่องปลดต่างและก็มีการปะทะอย่างหนักตลอดหลายพื้นที่กองทัพภาคที่สองแต่ที่มันพลิกไปกว่านั้นครับกลายเป็นว่างานใหญ่กลับมาเริ่มขึ้นอีกแล้วเพราะมีรายงานตรงกันและก็ยืนยันจากกองทัพเองว่าฮุนเซนครับระดมทหารรับจ้างเนี่ยช่วยบินโดรนในการโจมตีไทยเราซึ่งเราเองก็สามารถจับสัญญาณและก็ตรวจการได้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับตอนนี้พื้นที่จังหวัดตราดครับสั่งอพยพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะมีการจัดหนักจัดเต็มปิดเกมเขมรทันทีก็เรียกว่ายังดูเดือดอย่างต่อเนื่องกับการปะทะแนวชายแดนนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของพื้นที่กองทัพภาคที่สองกันก่อนซึ่งเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดมากๆระหว่างไทยกับเขมรครับตลอดแนวรบตั้งแต่พื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองยาวไปถึงจันทบุรีและก็ตราดโดยมีการดวลทั้งปืนใหญ่กันดวลทั้งปืนคอกันและก็อาวุธหนักสาดใส่กันอย่างต่อเนื่องโดยก็เริ่มมาตั้งแต่เวลาตีสี่สามสิบห้านาทีครับโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกช่องอันม้าพื้นที่ตาควายพื้นที่ตาเมือนและช่องจอมขณะนี้เนี่ยก็สู้รบกันอย่างดุเดือดรวมไปถึงบ้านกรวดครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ลงกันหนักมากพร้อมทั้งมีการใช้โดรนทำตรวจการในหลายพื้นที่สำคัญสำหรับเขมรนะครับตรวจการเราก็มีพื้นที่ช่องบกบ้างช่องสังงำบ้างช่องอานมาบ้างยังมีปราสาทคณาปราสาทตาควายและก็บริเวณเขาพระวิหารแต่ที่ผมจะอัปเดตก็คือเรื่องปราสาทตาควายกันก่อนนะครับปราสาทตาควายเนี่ยตอนนี้อย่างที่มีภาพออกมาครับผมเองก็ไม่ยืนยันว่าเป็นภาพจริงนะแต่ตามที่มีรายงานออกมาเนี่ยปราสาทตาควายก็ชำรุดกับปลายยอดของปราสาทซึ่งฐานเขมรนั้นก็ยังอยู่ข้างในนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยสามารถเข้าพื้นที่ตรงช่องหลังปราสาทได้อีกด้านหนึ่งยังสามารถเดินเข้าออกได้นะครับพร้อมกับยังยิงต่อสู้ของไทยเราผ่านช่องหน้าต่างสีเขียวๆนั่นเลยครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็มีการส่งพลสไนเปอร์ส่องเป้าหมายและจะพยายามยึดเนินสามห้าศูนย์เอาไว้ให้ได้ก็ขอให้ทหารไทยเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการยึดคืนปราสาทตาควายของไทยเราปราสาทเนี่ยซ่อมได้แต่ว่าแผ่นดินนั้นเสียไปแล้วเอากลับคืนมายากซึ่งเราเองก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมครับที่จะปกป้องภัยคุกคามหลังจากเขมรนั้นใช้ตัวปราสาทเป็นที่กำบังและก็เป็นฐานที่มั่นทางทหารไม่ว่าจะเป็นพระวิหารหรือว่าปราสาทตาควายเองเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเรื่องยืนยันอย่างเป็นทางการกันบ้างตอนนี้กองทัพภาคที่สองครับได้ออกมาอัปเดตรายงานสถานการณ์ล่าสุดกับการตอบโต้เขมรอย่างเหมาะสมและก็สะสมได้สัดส่วนโดยมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับได้แก่ปืนใหญ่และก็เครื่องยิงลูกระเบิดเพื่อสกัดกั้นและทำลายเป้าหมายทางทหารของเขมรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยซึ่งเราก็สามารถสร้างความเสียหายได้แก่ หลายพื้นที่นะครับทั้งการทำลายรถบรรทุกของเขมรการโจมตีฐานที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของเขมรและก็การโจมตีที่ตั้งฐานทหารของเขมรเองเรียกว่าตอนนี้แตกไปหลายฐานแล้วบวกกับพื้นที่ข่าวดีที่เราสามารถควบคุมเอาไว้ได้นะครับและก็ยึดพื้นที่บางส่วนเอาไว้ได้นั้นก็มีพื้นที่ช่องระยีครับช่องปลดต่างอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้เพิ่มเติมควบคุมได้เพิ่มเติมซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการสร้างความมั่นคงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการโต้กลับของฝั่งเขมรเองอย่างที่บอกเลยครับการควบคุมพื้นที่การยึดพื้นที่เนี่ยมันคนละเรื่องกับการรักษาพื้นที่นะครับเราเข้ายึดได้แต่ว่าเรารักษาไม่ได้เนี่ยต้องแก้เกมเขมรนะถ้าเกิดว่าเขมรมีการแก้เกมแล้วระดมยิงใส่เราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องล่าถอยออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้ก็เลยมีการสถาปนาความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอยู่เพื่อป้องกันการโต้กลับของฝ่ายตรงข้ามส่วนในอีกพื้นที่หนึ่งครับก็คือพื้นที่ช่องคณาปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นทัพไทยเราก็ทำการรุกคืบเข้าตีต่อที่หมายตามแผนปฏิบัติการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วปัจจุบันตอนนี้สามารถยึดครองที่หมายสำคัญได้และก็ยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่ให้เป็นไปตามแผนอ่ะอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดของกองทัพภาคที่สองเกี่ยวกับการปะทะแนวชายแดนและก็การควบคุมพื้นที่ของไทยเราอย่างที่ผมบอกเลยครับตอนนี้มันดุเดือดหลายพื้นที่มากแล้วยังมีอีกหนึ่งรายงานครับที่งานหนักของไทยเราก็คือเขมรนั้นมีการส่งทหารรับจ้างเนี่ยมาบินโดรนโจมตีฝั่งไทยเราซึ่งก็เป็นยุทธวิธีครับที่เขมรใช้โดรนในพื้นที่ช่องอานม้าลักษณะโดรนก็จะใช้เป็น เอฟ พี วี ติดลูกคอแปดสองและก็ใช้สายไฟเบอร์ออปติกในการบังคับเนี่ยถือว่าล้ำนะกับเขมรเองซึ่งก็จะมีโดรนชี้เป้าจำนวนหนึ่งตัวครับบินคอยสังเกตและแจ้งที่หมายจากการฟังเสียงเนี่ยไม่รวดเร็วแต่ว่าบินได้นานอีกจุดหนึ่งครับก็คือโดรนติดระเบิดจะทิ้งทำลายบริเวณช่องด้านหน้าหรือว่าด้านหลังบังเกอร์คือหวังให้สะเก็ดระเบิดเนี่ยกระเด็นเข้าข้างในบางจังหวะก็มีลงจอดในพื้นที่นะครับเพื่อประหยัดแบตแล้วก็รอเป้าหมายมีจอดไว้ด้วยนะครับสำหรับเขมรซึ่งด่านเขมรเองเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะไม่ล้ำและก็ไม่คล่องตัวแบบนี้อย่างแน่นอนแล้วจากการสังเกตมาของกองทัพภาคที่สองครับก็ดูว่าการบินนั้นจะไม่ผ่านจุดที่มีสิ่งกีดขวางเยอะเลยนะครับบินเลือกเป้ากลับไปกลับมาทำให้คาดว่าอาจจะใช้สายไฟเบอร์ออปติกในการควบคุมและป้องกันการตัดสัญญาณซึ่งการบังคับโดรน เอฟ พี วี เนี่ยสามารถควบคุมได้สองลักษณะสองจุดก็คือหนึ่งให้บินตาม จี พี เอส ขึ้นได้ทีละลำแต่ว่าจะบินมั่วชนกิ่งไม้หรือว่าตาข่ายสองก็คือใช้คนบังคับทีละลำครับลักษณะเนี่ยจะบินเข้าหามุดเข้าที่บังเกอร์เลยซึ่งช่องอานม้าของเราเจอลักษณะนี้น่ากลัวมากแต่ว่าอีกข้อสังเกตหนึ่งที่กองทัพภาคที่สองเราจับไตเขมรได้ก็คือคนบังคับเนี่ยน่าจะไม่ใช่ทหารกัมพูชาครับเนื่องจากมีสัญญาณเข้ามาทางวิทยุโหมด ซี อาร์ แอล ก็มีคำภาษาอังกฤษเนี่ยลงท้ายประโยคคำว่า finish ก็คือจบแล้วประกอบกับจุดตรวจการเนี่ยเราจะพบจักรยานยนต์ของเขมรครับขับลงไปหลังจากที่โดนทิ้งระเบิดเนี่ยเงียบไปซึ่งทั้งสองวันเนี่ยอานม้าโดนแบบนี้เลยแล้วรายงานเพิ่มเติมก็ยืนยันตรงกันนะครับว่ากัมพูชาส่งทหารรับจ้างเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนทำหน้าที่ช่วยบินโดรนติดระเบิดร่วมกับทหารเขมรเหมือนกับเหตุการณ์ปะทะกันรอบแรกนี่แหละครับผมถึงบอกว่ามันเป็นการปะทะรอบนี้เนี่ยไม่ง่ายอย่างที่คิดนะก็คือยากพอสมควรเลยซึ่งเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตาข่ายแล้วก็การปิดหลังปิดหน้า รวมถึงปิดช่องยิงช่วยป้องกันเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะเรายิงแตกไปถ้าเกิดมันอยู่ในระยะที่ใกล้เกินไปเราก็เป็นอันตรายเหมือนเดิมตอนนี้ประมาทเขมรไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับเห็นชัดว่ามีการเตรียมตัวมาตั้งแต่การรบรอบแรกกับอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีรายงานเพิ่มเติมจากแนวหน้านะครับแบบไม่เป็นทางการนะก็คือมีการปรับปืนล็อกเป้ายิงได้แม่นยำมากกว่าที่เคยแล้วทหารเขมรคนเดียวเนี่ยสามารถควบคุมโดรนได้หลายลำซึ่งจะโจมตีเป็นฝูงเหมือนบินแปรอักษรเลยบวกกับบังเกอร์เขมรเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นยิงโดรนหลายรอบก็ยังไม่พังนะแล้วเขมรก็ยังมีหน้ามาตอบโต้ยิงกลับมาทันทีด้วยพอเรายิงปืนใหญ่ปืนคอไปเสร็จปั๊บเนี่ยเขมรตอบกลับมาทันทีอันนี้แหละครับที่เขมรจะวางเกมมาดีเหมือนกันนะนี่เป็นรายงานอัปเดตล่าสุดของพื้นที่กองทัพภาคที่สองส่วนในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งครับมาอัปเดตกันหน่อยคือล่าสุดเนี่ยเราก็รุกคืบเข้ายึดเนินสามสองสามครับที่มีการชักธงขึ้นสู่ยอดเสาโดยเนินนี้เนี่ยอยู่บริเวณรอยต่อของคลองหาดสระแก้วและก็สอยดาวจันทบุรีซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือจังหวัดพระตะบองของเขมรเองถึงแม้ว่าการปะทะมันจะยังไม่ดุเดือดมากเท่าไหร่กับพื้นที่นี้นะครับแต่ว่าเนินสามสองสามเนี่ยถือว่าเป็นเนินยุทธศาสตร์สำคัญเลยซึ่งเราก็ส่งทหารยึดเอาไว้ก่อนเพราะว่าเนินนี้เหมือนเป็นเนินสูงสุดท้ายนะที่ฝั่งเราติดชายแดนโดยก็จะมีการเข้ามาทำไร่ในฝั่งตรงข้ามแทบหมดแล้วนะครับหากว่าเราปล่อยไว้เนี่ยไม่ส่งคนไปดูเดี๋ยวเขมรก็เข้ามายึดพื้นที่ได้อีกอันนี้คือเราเดินเกมเอาไว้ก่อนในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้ยังมีการปะทะกันดุเดือดเหมือนเดิมนะครับทั้งบ้านหนองจานเอ่ยบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเขมรก็พยายามจะรุกเอาพื้นที่คืนนะหลังจากที่เราเนี่ยควบคุมเอาไว้ได้หรือแม้แต่คลองแผงกับคลองหาดเนี่ยอันนี้ก็เป็นการปะทะรอบใหม่ที่เกิดขึ้นยังไม่มีอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่หนึ่งเท่าไหร่นะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงโซนจันทบุรีตราดกันบ้างล่าสุดครับมีการสั่งอพยพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโซนอำเภอเมืองตราดครับตำบลแหลมกลัดตำบลท่ากลุ่มตำบลตะกางตำบลชำรากอำเภอบ่อไร่อำเภอคลองใหญ่สามอำเภอนี้เนี่ยถ้าเกิดพี่น้องจะได้ฟังอยู่ก็รีบอพยพโดยทันทีแล้วก็ขอให้ระวังครับการใช้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือในพื้นที่เสี่ยงการขับขี่ผ่านในเส้นทางที่พื้นที่เสี่ยงและงดนำสิ่งของบริจาคเนี่ยเข้ามามอบในพื้นที่เสี่ยงเพราะตอนนี้เหมือนจะมีรายงานออกมาจากโซนตราดนะครับเขมรขนปืนใหญ่มุ่งหน้าเข้าสู่ชายแดนซึ่งก็มีการโพสต์คลิประบุว่าตอนนี้กัมพูชาเนี่ยบรรทุกปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรแบบ ดี สามสิบ ครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสี่แปดคาดว่าจะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่แนวชายแดนติดกับจังหวัดตราดของฝั่งไทยเราอันนี้เป็นคลิปของเขมรเองคือสำหรับปืนใหญ่ฮาวิเซอร์เนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีความทนทานสูงมากครับมุ่งเน้นคุณสมบัติสำคัญของปืนใหญ่แบบลากจูงนะที่ระยะยิงไกลสุด สิบห้าจุดสาม กิโลเมตรและก็สามารถยิงไกลได้ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรโดยเป้าหมายของเราในพื้นที่ตราดนะครับก็จะมีทั้ง สิบเจ็ด จุดนะที่เขมรมีการล้ำมาโซนใหญ่เป็นคาสิโนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้ากันครับว่าเขมรนั้นจะเล่นอะไรอีกเพราะว่าดูเหมือนหนักเข้าทุกวันนะครับปะทะหนักเข้ามากๆโดยตอนนี้ อัปเดตล่าสุดแบบเป็นทางการจุดที่เราสามารถยึดได้นะครับยึดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีพื้นที่เดียวตอนนี้คือบ้านหนองยาแก้วกำลังเคลียร์พื้นที่และวางลวดหนามต่อไปนะครับพื้นที่ที่เราควบคุมได้บางส่วนแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีภัยคุกคามอยู่แต่ใกล้ได้จะควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้แล้วก็จะมีช่องระยีนะครับที่เริ่มเข้ากวาดล้างทหารกัมพูชาปราสาทคณาครับที่เริ่มผลักดันกัมพูชาออกไปแต่ว่าก็เจออุปสรรคในเรื่องของสนามทุ่นระเบิดรวมไปถึงบ้านสามหลังจังหวัดตราดนะครับเราก็ควบคุมเอาไว้ได้แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะส่วนพื้นที่ที่กำลังสู้รบแล้วเราควบคุมได้บางส่วนเนี่ยก็เป็นช่องอันม้าพื้นที่พระวิหารห้วยตามาเรียปราสาทตาควายบ้านหนองจานบ้านคลองแผงและสมรภูมิล่าสุดเนี่ยก็เป็นช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์บอกเลยว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายนะครับเป็นโฆษกกองทัพบกนะที่ออกมาบอกเองเลยครับว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายเพราะการยึดกับการรักษาเนี่ยมันคนละส่วนกันจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเข้ายึดได้ควบคุมพื้นที่ได้เนี่ยแต่เราก็ต้องสถาปนาความมั่นคงเอาไว้ให้ได้เหมือนกันซึ่งตอนนี้รวมตั้งแต่การปะทะกันมาสามวันสี่วันครับฐานไทยเราเนี่ยก็สละชีพเพื่อชาติไปแล้วเก้านายบาดเจ็บกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนายส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการสู้รบในพื้นที่กองกำลังสุรนารีหรือว่ากองทัพภาคที่สองเองซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์ล่าสุดเลยครับกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราที่วันนี้ยังระอุและดุเดือดเป็นวันที่สี่อย่างต่อเนื่องอีกเรื่องนึงครับที่อยากจะเน้นย้ำก็คือโปรดงดแชร์ภาพทหารแนวหน้าเพราะตอนนี้เขมรรู้สึกว่าจะหาพิกัดเจอได้แล้วกับบัญชี account ต่างๆก็สำหรับพี่น้องทหารที่อยู่ในแนวหน้านะครับงดถ่ายกันสักพักหนึ่งเพราะตอนนี้เขมรก็เริ่มที่จะเดินเกมเปลี่ยนมากยิ่งขึ้นทำงานเชิงรุกเล่นเชิงรุกมากยิ่งขึ้นก็คงต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวและสถานการณ์แบบนี้กันเป็นระยะนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราต้องรวมพลังส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยในแนวหน้าด้วยและก็พี่น้องชาวไทยเราที่อยู่บริเวณในพื้นที่ยังไงรออัปเดตติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย